ก็ปลูสีทุโทท่านนี่แหละนะเนี่ยเขาจำลองไว้แล้วก็ให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ความคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาของร่างกายสังขารท่านคือพ่อปู่พญานาคอันตะนาคราชนะผู้ยิ่งใหญ่แห่งมวลพญานาคทั้งหลายทั้งป่วนนะทั้งหลายทั้งปวงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วก็ดูแลพญานาคท่านผู้ชมสังเกตดีๆว่าองค์เนี้ยไม่เหมือนกับองค์อื่นดูตรงไหนดูตรงเสียรท่านท่านผู้ชมเราเรามานับกันอีกว่าว่าเสียงท่านปกติมีกี่เสียน องค์นี้ไม่เหมือนองค์อื่นนะครับผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะผู้ชมนะเดี๋ยวพาผู้ชมจะนับให้ผู้ชมได้ชมด้วยนะท่านผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวผมจะนับให้นะนับเป็นภาษาไทยนะผู้ชมนะขออนุญาตภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเขมรนี่นับไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดเสียงท่านผู้ชมสิบเอ็ดเสียงนะนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเดี๋ยวเลาะ ไปต่างๆนะ้นผู้ชมนะไม่เวลาดูบรรยากาศไปก่อนนะอยู่มุมพาไปชมวิวต่างๆนะ้นผู้ชมนี่คือบรรยากาศนะ่นนผู้ชมเห็นไหมสวยงามขนาดไหนผ่านรอดเลี้ยวไปตามองค์ท่านเนี่ยนะ อ,อายุท่านก็สักห้าสิบเนี่ยลวงปู่ลุงนี่จากไปเป็นร้อยอ่ะมันไม่ทันนะแต่ท่านไปบวชที่วัดท่ากระบือนะผู้ชมบวชที่วัดท่ากระบืออยู่แล้วเนี่ยก็คือว่าแล้วก็มาสร้างรูปหล่อเหมือนลวงปู่ลุงไว้ที่วัดท่าไม้นะง่ายๆนะนะครับเพราะที่นี่เป็นวัดใหม่นะผู้ชมนะเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่นะครับวัดอยู่ใหม่ละสร้างขึ้นใหม่แล้วก็ลวงปู่องค์แรกก็องค์นี้เลยงานะที่จรมนสร้างเป็นรูปหล่อยือนใช่ไหมฮะ อ๋อน่นหลวงปู่บุญน่ะนู้นหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ลุงเออนี่ระดับภาพมาหลวงปู่ลุงเป็นอาจารย์หลวงพี่อุเทนเออไปอย่างนั้นแต่มันต้องอย่างงานสีถึงจะถูกท่านผู้ชมนะผมระดับถูกนะนี่รอบโบสเนี่ยจะมีเกจิอาจารย์พระเกจิอาจารย์แต่ละองค์แต่ละท่านที่อยู่เนี่ยไล่ไปเลยตั้งแต่หลวงปู่โตพรังศีนะเมตตามหาบารมีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะทุกผู้ชมเดี๋ยวผมดูว่ามีองค์ไหนบ้างนะครับหลวงปู่ทวดเหยีดน้ําทะเลจืดนี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ที่มองเห็นไกลเลยสัญลักษณ์หยบเด,ยเดียวนี้เลยหลวงพ่อโอภาสีนะครับอยู่ที่บางมดนะวัดโอภาสีที่บางมดเนี่ยนะครับไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยนะอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อ่ารอบรอบรอบดูนะผู้ชมมาพามาจนรอบเลยนะครับพามาจนรอบมาดูนี่ฝั่งนู้นต้องมีนะฝั่งนู้นน่าจะมีอันนี้ดีสาคัญพญานาคที่เราเห็นเมื่อก,กี้ต่อนเข้ามาท่านะผู้ชม หลวงพ่อเงินวัดบางคางกำลังร้อนแรงหลวงพ่อสวเป็นไงหลวงพ่ออ๋สอสวสบายดีออไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมถามไม่เฉยนี่นะเกี่ยวโยงกับหลวงพ่อเงินอยู่ที่นี่เขาบอกว่ามีเงินมีทอมีแก้วมีแหวนหลวงปู่แหวนวน,นะครับแลยแม่ปังอยู่ที่เชียงใหม่นุ่นนะท่านผู้ชมนะทางภาคเหนือมีครบเลยจะมาที่นี่ไหว้ครั้งเดียวครบบริบูรณ์นะอันนี้ที่สําคัญเลยวัดท่าไม้เนี่ยขาดอง์นี้ไม่ได้เลยเพราะแก่ดูสีที่ท่านดูแลแล้วก็เป็น เจ้าตำหรับตำราครูบาอาจารย์การครอบเสียนครูบาอาจารย์การดูดวงต่างๆนี่แหละนะนี่คือพ่อแก่พ่อครูพ่อแก่เนี่ยขาดไม่ได้ตำนักศักดิ์ยันไหนก็แล้วแต่ต้องมีพ่อแก่จะวัดดังขนาดไหนก็ต้องมีพ่อแก่ที่เป็นตำนานแล้วขานเอาเลยเอาเนิ่นนานไปเลยเรื่องของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็ยังต้องมีเลยนะ